สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องนายช่างอุบลคนเลี้ยงวัวอีกคือเก่าครับผม นี่ก็พ้อกันตอนค่ำตอนแลงคือเก่าครับ เดิกจักหน่อยครับมื้อนี้ บรรยากาศในคอกครับ กินเฟืองคือเก่าครับผม หลังจากเขาออกล่ามครับ ตอนแลงก็กินเฟืองครับ แต่ว่าเป็นเฟืองเก่านะครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มาเบิ่ง น่าจะมีโตเป็นสัดครับ นี่ครับ มาจอบ นี่แม่ตัวนั้นเป็นสัดครับผม ครับ ผู้น้อยนำวนครับผม จะประมาณนี้ครับ มาเบิ่งจอบอาการงัวแต่ละตัวครับ นี่สงสัยจะเป็นสัดแล้วครับ งัวผู้น้อยตามครับ ครับ ตัวนี้ พอดีรอบก่อนล้างมดลูกไปครับ รอบนี้ก็จะได้ผสมแล้วครับ อาจจะเป็นมื้ออื่นครับ อาจจะเป็นตอนเช้าหรือตอนแลงแล้วครับ ต้องเบิ่งอาการว่านิ่งบ่ครับผม ครับ บรรยากาศครับ มาเบิ่งตอนดึกกะ มาพ้องัวกำลังเป็นสัดครับผม ครับ งัวผู้น้อยกำลังนำครับผม จับสัดอย่างดีแล้วครับ ครับ มีงัวผู้น้อยก็ดีอย่างครับ นี่ครับ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งอาการอีกมื้ออื่นครับ จะได้แจ้งโทรหาหมอครับ ว่างัวเป็นสัดครับผม งัวผู้น้อยนำเลยครับ ทั้งสามตัวครับ งัวเป็นสัดครับผม ถือว่าโชคดีครับ มาเบิ่งครับ ดึกจักหน่อย มาเจองัวเป็นสัดครับ ครับ บรรยากาศในคอกก็จะประมาณนี้ครับผม ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้เด้อครับ ทุกยอดวิวทุกยอดไลค์คือกำลังใจครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ